ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนซื้อ skin หมัดด้วยเหรียญนี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดมานานนะครับก็คือคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาสอนซื้อ skin หมัดด้วยเหรียญนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เป็นคลิปเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับเนาะจะมีโอกาสนะครับได้รับ skin หมัดกันทุกคนเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดมานานนะครับหรือว่าปัจจุบันนะครับเนาะยังไม่มี skin หมัดเล่นกับเขาอยู่นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้ายังไม่มี skin หมัดเล่นกับเขาอยู่นะครับก็ต้องเป็นทางด้านของคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกแบบละเอียดนะครับเนาะแล้วก็จะมาซื้อให้ดูนะครับเนาะว่าสามารถซื้อได้จากไหนนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่รู้จริงๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะสามารถซื้อได้ยังไงสามารถซื้อได้แบบไหนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแบบละเอียดเลยนะครับ
งบ 1 บาทสุ่มรหัส Free Fire จะได้ไหมมาสุ่มครั้งแรกได้เกลือทุกคนรอบนี้ขอ 5 ครั้งละกันได้เกลือมาอีกแล้วนะครับเนาะรอบนี้นะครับขอ 10 ครั้งละกันนะครับเนาะเกลืออีกแล้วนะครับทุกคนทีละ 3 ครั้งพอเดียวหมดนะครับได้แล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้รหัสมาแล้วไปรีวิวกันมีหัวค้างคาวกางเกงนอนอย่างตึงใครอยากสุ่มตามเข้าลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยสุ่มไม่มีเกลือก็มีนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้เพชรนะครับก็คือคลิปนี้พี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมาแจกเพชรแบบฟรีๆด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือต้องเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับก็คือทำการแจกเพชรแบบส่วนตัวนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นงบของพี่เองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นี่นะครับเนาะถ้าอยากได้ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับเนาะสำหรับ skin หมัดนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปัจจุบันนะครับเนาะก็คือมีคนอยากได้ skin หมัดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะส่วนพี่ก็มีเยอะมากนะครับเนาะสำหรับ skin หมัดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ID รองนะครับเนาะหรือว่า ID หลักนะครับเนาะพี่ก็มีทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin หมัดของพี่นะครับก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะมีคนอยากได้เหมือนพี่หรือเปล่านะครับถ้ามีคนอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมานะครับเนาะแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้ skin หมัดฟรีๆนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทำการแจกให้แบบฟรีๆแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดแบบฟรีๆนะครับเนาะก็คือเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมสายฟรีทุกคนด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีทุกคนนะครับเนาะเตรียมดีใจรอเลยนะครับเพราะว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมที่สามารถใช้เหรียญซื้อได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าเคยอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราทีนึงแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับส่วน skin มันนะครับเนาะก็ตอนนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นการสุ่มเหรียญก็ล้อย่อนะครับเนาะเพื่อรับ skin หมัดนะครับก็มีทางด้านของ skin หมัดไฟนะครับเนาะแล้วก็มี skin หมัดซากุระแล้วก็ skin หมัดน้ำแข็งนะครับเนาะและที่สำคัญก็มีทางด้านของซุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของลูกซองไซตามะนะครับเนาะแล้วก็ผนึกคิดตั้นนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่านั่งบัลลังก์นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็คือสุ่ม10ครั้งอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับเนาะสุ่ม1ครั้งอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่มีเหรียญเยอะนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าพี่ลองสุ่มแล้วนะครับเนาะหมดประมาณแสนเหรียญนะครับเนาะก็คือได้แค่ท่าทางอันเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราจะได้นะครับเนาะส่วนของเกลือนะครับเนาะก็คือสำหรับของเกลือจะอยู่ข้างในนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของเกลือนะครับเนาะจะอยู่ข้างในนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีของเกลือด้วยนะครับถ้าถามว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็มีโอกาสอัปเดตเข้าประมาณ 90% เลยนะครับเนาะเพราะว่ามีคร่าวๆมาอยู่นะครับเนาะแต่ไม่รู้นะครับว่าจะเป็น skin หมัดแบบเซิร์ฟจีนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนนะครับเนาะเป็นทางด้านของ skin หมัดนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ skin หมัดก็ต้องเป็นเซิร์ฟจีนเท่านั้นนะครับเนาะก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะเราจะได้เก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะก็คือสะสมโทเค็นด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่ลองเล่นมาแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าสนุกดีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับเนาะแต่พี่มีเหรียญน้อยเกินไปนะครับเนาะพี่เขาเลยแบบว่าไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับเนาะเพราะว่าพี่มีเหรียญน้อยเกินไปนี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับว่ากิจกรรมต่อไปที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะที่แบบว่า มีตารางออกมาแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับตารางออกมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับแต่ละเซิร์ฟนะครับน้องๆจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนก็จะได้เหมือนกันนะครับเนาะบางเซิร์ฟมี skin หมัดด้วยนะครับเนาะก็เป็น skin หมัดน้ำแข็งตัวนี้เลยนะครับเนาะมี ice wall มีท่าทางด้วยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีชุดหัวขาวด้วยนะครับเนาะบางเซิร์ฟนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ใช่ทุกเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มารอลุ้นอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาแบบไหนอะไรไงนะครับเพราะว่ากิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin หมัดนะครับก็จะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นกล่องประมาณนี้นะครับเนาะกล่องตัวนี้นะครับจะได้เฉพาะคนที่แบบว่าเล่นกิจกรรมเท่านั้นนะครับเนาะยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้กิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะมีคนได้เล่นหรือเปล่านะครับถ้าคนไหนเล่นกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะก็เตรียมตัวรับเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เตรียมตัวรับได้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของกล่องฉลองครบรอบ6ปีนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นกิจกรรมฉลองครบรอบ6ปีนี่นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นแบบมานี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดมานานนะครับเนาะก็เตรียมตัวละกันนะครับเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของ skin หมัดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าได้กันทุกคนแน่นอนนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะทุกคนก็จะได้แน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะมีกล่องไหนบ้างนะครับเนาะก็มีกล่อง1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีแล้วก็6ปีนะครับเนาะถ้าคนไหนเล่น6ปีนะครับเนาะติดกันเลยนะครับก็จะได้กล่อง skin หมัดนะครับแต่ถ้าคนไหนเล่น1ปี2ปี3ปีนะครับเนาะก็จะได้ตามกล่องไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนเล่นตั้งแต่ปีแรกนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะแล้วก็1คอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่าเล่นตั้งแต่ปีไหนนะครับเล่นตั้งแต่ Free Fire มีต้นกล้วยหรือเปล่านะครับเนาะมีคนไหนทันบ้างนะครับสำหรับ Free Fire มีต้นกล้วยนะครับก็คือมีจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของต่างๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของใหม่ๆนะครับก็เตรียมตัวละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเร็วๆนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับ skin ใหม่นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็จะมีแน่นอนนะครับเนาะเร็วๆนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin หมัดนะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วดูคลิปจบแล้วนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับหรือว่าคลิปตอนเย็นละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย